ดิฟโชว์ใช่ไหม
รถคันนี้ดิฟได้ด้วยนะคะ <laughs>
โปร่งมากอ่ะ
สว่างไสวนะคะ
อ้าวไม่มีนั้น ไม่ได้มีคีย์การ์ดไม่ได้เอาคีย์การ์ดมาคีย์การ์ดอยู่รถอีกคันหนึ่ง
มารถซิ่งหน่อยแบบ ก็รปภจะไม่เข้าหมู่บ้านนะคะ รถซิ่ง
เห็นตัวไม้ไหม รถน้องชายครับ เป็นตับเลย
เดี๋ยวจะดิฟโชว์นะคะ
อย่างเงี้ย
<laughs> ยังไงคะ
เอาพอปากคอนะ
อันนี้แค่ชิวๆนะคะ มันโปร่งโล่งมากเลยนะ เดี๋ยวให้ดูวิสัยทัศน์ มันโคตรโล่ง
เห็นหมดอ่ะ
คือแบบเล่นน้ำคือแบบเขาก็เห็นเราเลยนะคะ ว่าเราอยู่ในรถ
น้องไม่ได้ติดฟิล์มนะน้องชาย รถน้องชายครับ
คือเราก็จะเอารถคันนี้ไปเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ ก็จะ พอคนเยอะจะดิฟ เร่งเครื่องก็จะดังเขาก็จะมองเราทั้งหมดนะคะ นี่ก็ เรากำลังออกจากหมู่บ้านแล้วนะคะ หมู่บ้านเราคนเยอะแยะเลย เพราะมันเป็นห้างนะคะ ห้างเซ็นทรัลพิษณุโลกนะคะ คืนนี้มีคอนเสิร์ตนะคะ
ก็ดีนะ เมื่อก่อนเราก็มีนะแจ๊สคันหนึ่งแต่เราแบบเอาขี่แบบ ถนัดถนัดแบบคล่องๆ
เราเปลี่ยนแจ๊สเป็นอันติส แล้วเรามาเปลี่ยนอันติสเป็นพรีรันเนอร์ แล้วเราก็เปลี่ยนพรีรันเนอร์เป็นคัมมารี่
ไม่ใช่
ใช่ไหม
เรามีอันติสเรามีแจ๊สเรามีพีรันเนอร์เรามีคามารี่
แจ๊สแล้วก็พรีรันเนอร์ แล้วก็มีคัมมารี่
สี่คัน ตอนนั้นคือสลับกันขี่ขี่ไม่ทัน แต่เผอิญเอ้ยพออายุ เยอะๆมากขึ้น ขี่คันเดียวให้ลองขี่รถซิ่งบ้างเออก็ถนัดดีนะ
ตอนนี้ก็เมื่อกี้ก็นั่งคุยกันนะคะว่า เอ๊ะหรือเราจะซื้อรถ
คันเล็ก
คันเล็กๆอีกสักคันหนึ่ง เอามาแต่งดิฟแบบให้มันซิ่งๆแรงๆแบบ เร่งเครื่องแบบให้มันดังๆกระหึ่มอะไรอย่างเงี้ย
ๆแต่งไม่แพงด้วย
ใช่ของเราเราเราอาจจะตัดสินใจซื้อรถคันเล็กๆแล้วมาแต่งซิ่งนะคะ
ขี่ส่งลูกชาย พิโลกอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวรอรถไฟฟ้าถูกใจกันยังไม่ถูกใจเลย
โอ้แต่รถน้องชายไม่ติดฟิล์มนะ อย่าพูดถึงอากาศ ยี่สิบสี่องศายังไม่เย็นเลยครับเพราะว่ารถน้องไม่ติดฟิล์มเพราะว่ารถวัยรุ่นนะ เราก็เอ๊ะรถเราทำไมเจี๊ยบเจี๊ยบรถน้องทำไมแบบ
มัน
กำลังดี
มันต่างกันนะคะ คัมรี่มันมีปีกนกอะมันนิ่ม มันเป็นซีดานนะคะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะยูเทิร์นนะคะ
เดี๋ยวไปเติมน้ำมันสักหน่อย
แล้วก็จะไปหาข้าวกินกันนะคะ เล่นน้ำเสร็จใครหิวก็อย่าลืมไปเซเว่นนะคะ ทุกสาขาของพี่ชมพู่กับพี่โอเลยนะ น้องๆ รอต้อนรับอยู่นะคะ นะคะ ซิ่งน่าดูอ่ะเออ <laughs> โคตรเท่อะ นี่นะคะ ช่างเดีย น้องเดีย น้องชาย โอเค เดี๋ยวเราเติมมันกันนะคะ เราจะปิดคลิปไปด้วยปั๊มน้ำมันปตทนะคะ
เขาบอกว่าประหยัดด้วย เติม E ยี่สิบ
ใช่
ได้ด้วย
โอเค
ไม่รู้น้ำมันอยู่ข้างไหนไม่รู้นะ ดูกันนะ
บายบา
ตรงไหนเนี่ย
ย